สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ทาง TikTok นะครับ ทาง Facebook นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่น ดัมไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค เพลาเอลนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาเอลลูกค้าสั่งเป็นเพลาเอลนะครับ ขนาดความกว้างของกระบะก็อยู่ที่1.80 เมตรนะครับ ยาวที่3 เมตรนะครับ สูงที่1 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะมาดูงานดิบโครงสร้างก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดคัสซีรางน้ำหน้า4นะครับ ตัวบนนี่ก็จะเป็นรางน้ำหน้า4เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวตรงนี่ก็จะเป็นรางน้ำหน้า3นะครับ ใส่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ ชุดรางน้ำนี่รางน้ำหน้า3นี่ใส่8ตัวนะครับ ตัวตรงนะฮะ ส่วนกระบอกนี้เป็นกระบอกใหม่นะครับ เป็นกระบอก2 ตันนะครับ ยกได้ถึง4 ตันถึง6 ตันนะครับ ยกได้สบายนะครับ รุ่นนี้ ส่วน ตัวนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีตัว R รับลูกกิ้งบนนะครับ อันนี้คือลูกกิ้งบนนะ ฮะ อันนี้ก็คือชุด ถังพักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องเครื่องมือ นั่นก็เป็นยอยปั่นนะครับ เข้าปั๊มนะครับ คันโยก เดี๋ยวผมจะให้ดู โครงสร้างรอบคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น2ระบบนะครับ ระบบแรกก็คือปากนกแก้วที่เห็นด้านล่างเนาะ ปากนกแก้วสองข้างนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรเปิดลงด้านท้ายนะครับ ฝาข้างก็เหมือนกันนะครับ เปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็มีบางโคลนไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ บางโคลนนะครับ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงสีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นถ่าย สายน้ำมันย้อนกลับนะครับ ไม่ใช่เป็นสายแรงดันเนาะ เราก็เลยทำเป็นสายใสเพื่อที่จะให้เห็นน้ำมันนะครับ ว่าเวลามันดำหรือมีสิ่งสกปรกอยู่ในนี้เราจะได้มองเห็นนะครับ นี่นะครับ ส่วนคอเราก็จะซับให้หนาๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นแบนรีด4 นิ้วนะครับ ซับให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบนรีด4 นิ้วซับให้ยาวเลยนะครับ รอยหักรอยต่อนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะลงสีนะครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าทางมุกดาหารนะครับ ดอนตาลนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ